เรียบร้อยกันแล้วนะคะ
Mamma, imorgon börjar vi säga.
หน้าตาไม่เลว เสร็จเสร็จไปแล้วหนึ่งถาด เหลือสองถาด ถาดหนึ่งอยู่ในเตาอบอยู่และอีกหนึ่งถาดนะคะ มาดูว่ามันจะอร่อยมากน้อยแค่ไหน มาดูท่านผู้ชิม ท่านผู้ชิมนะคะ อ้วนไปแล้ว อันที่สอง
Äppeljuice, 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 äppeljuice.
พี่เพชรอันที่หนึ่ง เดี๋ยว มันไม่มี อร่อยไหมอ้วน
Ja.
ฮะ
Mm.
พี่เพชรอร่อยไหมลูก
Mm, mm.
อืมอืมกินเยอะๆ ทำเองกินเอง เห็นไหม ซื้อของมาไม่ถึงร้อย ได้กินกันอิ่มทั่วบ้าน
Gott, det gott.
เออ ได้ตั้งหลายก้อนนะลูกเก็บใส่ตู้แข็งไว้กินวันอื่นได้อีก ถ้าเอาเงินเจ็ดสิบไปซื้อที่ร้านมันนะ ก็ได้ไม่กี่ชิ้นละวะ ใช่ไหมลูก
Mm.
น้องเพชร น้องปุ๊บปั๊บอยู่ไหน
Jag såg ju. Jag såg här.
แม่ตามไปดูสิ
Ja.
ไอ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 ปั๊บไอปั๊บไอปั๊บอยู่ทางไหนคือเงียบ
Här.
โอ้ย พ่อแม่พี่น้องค่ะ เฮียปั๊บพลาดการกินกับเขา เบิ่งสภาพการนอนของเฮีย ขวดนม เฮียคงไม่ไหวจริงๆ <laughs> ล่อกินขนมบ่ไหว มาหาหม่องนอน น่าสงสาร พี่เพชรไปกินต่อให้อิ่มไปลูกไป เอานี่เอาขวดนมไปไว้ที่ล้างให้แม่อะ เพชร เอาขวดนมไปไว้ที่ล้างให้แม่ไป หลับหมดสภาพเลย ผู้ลังคน กลนด้วย <laughs> น่าสงสารเลย เอ้ย ปุ๊บปั๊บเอ้ย เอาไปเก็บลูก เอาไปไว้ตรงที่ เอาไปไว้ที่แม่ล้างจาน อืม เอาไปไว้ที่ล้างจาน อืม กลนเสียงกลน โอ้โหเย็นบ่ค่ะ <laughs> หมดสภาพเลย